อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแท็กเตอร์โดม Channel ครับ ก็วันนี้นะครับมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นรถไถนะครับแท็กเตอร์ KUBOTA นะครับ แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ดี ที นะครับ ตัวนี้ แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ดี ที นะครับ เดี๋ยวจะพูดรายละเอียดรถให้ฟังเลยแล้วกันเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับรถนะครับเป็นรถไถปีอ่าพูดรถไถ แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ดี ที นะครับ ขนาด สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับอ่าปี ห้าห้า นะครับ ปี ห้าห้า เล่มทะเบียนเอกสารครบนะครับ ทุกอย่างมีนะครับ เล่มมีนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ป้ายทะเบียนทุกอย่างนะครับ พรบอยู่ครบนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ทุกอย่างระบบทุกอย่างดีนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนให้นะครับ วันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยไปพร้อมใช้งานนะครับยังมีรอยอยู่เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยเลือดซึมนะครับ อันนี้เป็นรอยที่ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องวันนี้นะครับ เนาะ ทุกอย่างฟิตแน่นดีครับ เครื่องเกียร์ดี ยางดีนะครับ ยางหน้าถือว่าเหลือเยอะนะครับ โอตานินะครับ ยางหน้า เหลือเยอะอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วก็ยางหลังนะครับ ยางหลังก็ถือว่าพอใช้งานได้อยู่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ ประมาณเซนหนึ่งนะครับ ได้อยู่ ยางหลังเดิมๆโรงงานโอตานินะครับ กระทะดีกระทะสวยนะครับ ไม่แตกไม่ไม่ร้าวนะครับ เนาะนะครับ ชุดข้างหลังนะครับ ก็คือรถคันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าเป็นสีเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมทุกอย่างนะครับ สีเดิมนะ ก็จะมีผมจะพูดให้ฟังทุกอย่างเลยนะครับนะมันจะไม่มีความลับ secret อะไรทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมานะครับ ชุดนี้เปลี่ยนมาเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะครับ มันเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่าตัวเดิมมันผุนะครับ นี่นี่แผ่นนี้แล้วก็พื้นตรงนี้นะครับ เปลี่ยนมาพร้อมกันนะครับเนาะเปลี่ยนมาอันเดิมมันผุนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดข้างหลังนะครับ ตัวนี้ไม่มียางไม่ไม่ได้มียางอันนี้เราก็เลยมองทะลุเข้าไปนะครับ หูหลังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เป็นเป็นแบบเดิมนะครับ สลักก่อกันรุ่นเดิมนะครับ แอล สี่สิบเจ็ด ของมันนั่นแหละนะครับเนาะทุกอย่างก็ปรับตั้งได้ปกตินะครับ แล้วก็เป็นผานพวนนะครับผานพวน ดี เอช สองสี่หก เอฟ ตรงรุ่นนะครับผานพวนรุ่นของเขาเลยนะครับนะผานพวนก็เอาไปใช้งานยาวๆครับไม่มีปัญหาลูกปืนดีนะครับบูทนิดหน่อยแค่นี้แหละนะครับนะใบเหลือเยอะอยู่นะครับเหลือประมาณยี่สิบสามนิ้วได้อยู่นะครับ ข้างหลังแห้งนะครับ แห้งๆเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีจุดรั่วไม่มีจุดซึมนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ เดิมๆนะครับ กระทะดีทั้งสี่สี่ล้อนะครับเนาะทุกอย่างสีเดิมนะครับ <laughs> บูทข้างหน้านะครับ บูทแน่นนะครับ บูทคันหน้าแน่น เครื่องสตาร์ทติดง่าย เครื่องฟิตไม่มีไม่มีควันนะครับ ไม่มีไอไม่มีดันนะครับ ระบบทุกอย่างปกตินะครับไฮดรอลิกดีนะครับ ยกค้างไว้ได้สบายเลย เดี๋ยวจะพาฟังเสียงอยู่นะครับ เดี๋ยวพาดูบอดี้คอนโซลนะครับ รถคันนี้นะครับก็ไม่ตายครับไม่ตายนะครับนะเรือนหน้าปัดใหม่นะครับ มันเพิ่งขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงเนาะแต่ว่าดูตามสายตาก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ชั่วโมงประมาณนี้แหละนะครับเนาะสีเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับเนี่ยสติกเกอร์ข้างหน้านะครับรถไม่เคยไป ไอ้ทำงานไม่ได้ลุยน้ำมานะครับรถไล่นะครับ พี ที โอ แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ พี ที โอ ข้างหลังเนี่ยนะครับ รถไร่ครับรถไร่ ประมาณนี้นะครับนี่ เต็มๆนะครับ น่าเหลือเชื่อมาก นะครับว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลย อุปกรณ์มีสองชิ้นนะครับ ตัวรถด้านหน้าผ่านหกนะครับตาช้าง โรตารี่ยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าลูกค้าสนใจก็หามาให้ได้นะครับ ราคาไม่มีแตกนะครับ ราคาสวยอยู่ นะครับไฟติดครบทุกอย่างแต่ดังนะครับไฟติดครบ แล้วก็อีกอย่างก็ไม่เคย ตัดท่อนเปลี่ยนคลัตช์นะครับเนี่ย เดิมๆนะครับนะน็อตเดิมๆทุกอย่างเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ได้ดีเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบทุกอย่าง ฟิตเปี้ยนะครับ ลูกหมากดีนะครับ นะ เดิมๆนะครับสีเครื่องคือแบบเดิมๆเลยนะครับสีรถเดิมๆสีเครื่องเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ก็คือขายตามสภาพนะครับนะน็อตทุกอย่างตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับพอดีตัวเก่ามันมันจะหลุดแล้วไงผมก็เลยถอดเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะเอามาฟังเสียงเครื่องนะครับเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย แถมอันนี้ไปด้วยนะครับ ค้ำหลังคาซ้ายขวา นะครับ ระบบดีนะครับนะหน้าปัดขึ้นปกตินะครับไฟทุกอย่างขึ้นนะครับมาฟังเสียงกันครับ เครื่องเกียร์ดีครับสตาร์ทติดง่ายนะครับนะแล้วพาดูไอ้ไฮดรอลิกนะครับเอาผ่านหน้าก่อนเนาะ ขึ้นลงเร็วครับค้างไม่ได้นะครับอ่ะดูผ่านหลังบ้าง ยกค้างมาให้ดูเลยนะครับ ไม่มีกระตุกนะครับไฮดรอลิกดี นะครับ คานหน้าฟิตนะครับ แน่นๆนะครับแน่นเลย ไม่มีกระตุกนะครับไม่มีกระตุกไม่มีตกไม่มีหย่อนนะครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไฮดรอลิกดี ไม่มีไอไม่มีดันนะครับ ครับเดี๋ยวครับเปิดดูเครื่องกันบ้างนะครับ เปิดมือเดียวเปิดไม่ถนัดนะครับ อ่ะมาดูครับ ขึ้นไม่สุด สีเครื่องดีนะครับโซลินอยเดิมนะครับเดิมโรงงาน นะครับ ไม่มีไอไม่มีดัน นี่ครับเครื่องไม่ไอนะครับ มือเข้าได้ไม่ไอนะครับ เครื่องดีครับเครื่องดีนะครับ ระบบเกียร์ทุกอย่างเข้าได้ทุกเกียร์นะครับไม่หอนไม่หลุดไม่ลั่นนะครับ อืม น้ำมันเครื่องใหม่ๆนะครับน้ำมันเครื่องใหม่ๆเลย นะครับ เครื่องดีอยู่นะครับสตาร์ทติดง่าย นะครับ ระบบทุกอย่างดีถือว่า work นะครับ work อยู่ เนาะสีเดิมๆนะครับทุกอย่างเดิมๆ ไฟติดครบแต่ดังนะครับ ดังปกตินะครับ เดี๋ยวผมพาขับดูนะครับ วิ่งได้นะครับไม่มีหอนไม่มีหลุดไม่มีลั่นนะครับเกียร์นะวิ่งได้ทุกเกียร์ เครื่อง synchro shuttle นะครับระบบเกียร์ คลัตช์ดีนะครับ ระบบ โฟร์ wheel ยังใช้งานได้นะครับ เอาลองให้ดูนะครับ อันนี้ล้อลอยนะครับล้อลอย นี่ครับใช้งานได้นะครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ เบรกดีนะครับทุกอย่างระบบดีนะครับ เครื่องเกียร์เทพๆเลยนะครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวจะดับเครื่องแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับสภาพรถนะครับ ก็ทุกอย่างใช้งานดีนะครับไฮดรอลิกดีนะครับ ยกค้างมาเลยนะครับรถดับนะ ไม่ได้ล็อกด้วยนะครับไม่ได้ล็อกไอ้ตัววาล์วนี้ด้วยนะครับก็คือยกค้างไว้เฉยนะครับนะ ผานก็ประมาณนี้นะครับผานก็ตรงรุ่นมันนั่นแหละนะครับ สองสี่หก เอฟ นะครับผมไม่เอาผานเล็กมาใส่นะครับเพราะว่าก็ผานตรงรุ่นมันเลยนะครับ นะตัวนี้เล่มทะเบียนเอกสารครบนะครับเดี๋ยวพูดราคาให้ฟังนะครับ ราคานะครับเอาไปพร้อมใช้งานนะครับยางดีนะครับรถดีนะครับเอาไปผมว่าถามว่าถ้าไปเทียบกับมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งสมมุติซื้อซื้อห้าสิบแบบผมเนี่ยเนาะห้าสิบก็จอดอยู่นู่นนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดเก้าแสนนะครับแต่ว่าสี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้ดีนะครับพวกนี้ผลิตนอกยังไงมันก็ใช้ดีอยู่แล้วนะครับนะทนนะครับทนทานแข็งแรง นะเหล็กทนรถผลิตนอกนะครับ ตัวนี้นะครับราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับรถคันนี้ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับนะนะเดิมๆโรงงานนะครับทุกอย่างเดิมนะครับจริงๆรถสี่สิบเจ็ดทุกวันนี้ก็เริ่มหายากไปแล้วนะครับรถมือสองก็เริ่มหายากแล้วทุกวันนี้นะครับเพราะว่า ก็คือเอาจริงๆอ่ะถ้ารถดียังไงเขาก็ไม่อยากขายใช่ไหมครับเนาะแต่ก็ยังพอหามาได้นะครับหามาให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับเนาะยางดีนะครับกระทะสวยนะครับ บอดี้คอนโซลทุกอย่างก็เดิมๆของมันนั่นแหละนะครับผมก็มีแต่เรือนหน้าปัดที่เราเปลี่ยนออกมานะครับ ไม่ได้ผมไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ว่าเป็นเขาเปลี่ยนมานะครับเจ้าของเขาเปลี่ยนมาเจ้าของเดิมเป็นครูนะครับเจ้าของเดิมเป็นครู ไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกครับรถครูรถผอนะ เนาะเป็นครูเกษียณนะครับถังไม่บุบไม่ยุบนะครับ ถังน้ำมันเต็มๆ mark อยู่ครบนะครับในเครื่องยนต์ไม่เคยรื้อนะครับไม่เคยแกะเลยแหละนะครับน็อตในเครื่องยนต์นะครับเนาะ นะวันนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่เลยนะครับเนาะยางดียางดีนะครับ ยางสวยอยู่นะครับ อยู่ครบนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าแห้งๆนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับนะเนี่ยจะเห็นคราบน้ำมันตัวนี้ก็คือเอาก็คือคราบไอ้น้ำมันเครื่องที่ผมเปลี่ยนวันนี้นะครับมันหกใส่เฉยๆนะครับจริงๆเนี่ยแห้งเลยครับรถคันนี้แห้งๆเดิมๆเลยนะครับเนี่ย ขนาด รถอายุประมาณเท่าไหร่สิบกว่าปีนะครับสิบสอง สิบสามปีนะครับไฮดรอลิกยังดีอยู่เลยนะครับนะรถใช้งานมือเดียวนะครับมีชื่อเดียวในเล่มนะครับนะ ไบโอลอยทุกอย่างมีนะครับรถใช้งานมือเดียวจริงๆนะครับเป็นครูนะครับ ข้างหลังแห้งๆเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยรื้อซ่อมใหญ่สักครั้งนะครับตั้งแต่ซื้อมานะครับเนาะ ก็ได้มาบอกว่าใช้ดีจริงๆนะครับใช้งานเนี่ยผมอันนี้ผมไปไถดูก็ใช้ดีนะครับนะ สวยๆเดิมๆนะครับ เริ่มหายากแล้วนะครับราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์ตามคลิปตามรูปประมาณนี้นะครับระบบการทำงานทำงานปกติตัวนี้ผมกล้า confirm ให้เลยนะครับ เนี่ยใบดันสวยนะครับทุกอย่างสวยๆเดิมๆนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน เอาสนใจติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หก นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หก โดมแทรกเตอร์ราคานี้ส่งฟรีไปเลยหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกนะครับดูรถที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับนะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับโดมแทรกเตอร์นะครับนะ ก็นานๆทีนะครับรถผมก็ ไม่ย้อมแมวนะครับไม่ซื้อมาซ่อมรถซ่อมหนักผมไม่เอาเข้ามาเพราะว่าผมไม่มีทีมช่างนะครับก็คือเอารถพร้อมใช้มาเลยนะครับมาขายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับได้ ใช้งานนะครับนะโรตารี่ถ้าอยากได้ก็เพิ่มได้นะครับ ราคาก็เพิ่มไปนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับของสภาพโรตารี่นะครับตามสภาพผมจะหามาให้มันต้องใช้หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสามตัวนี้นะนะครับเมตรแปดสิบอยู่แล้ว นะครับไดสตาร์ทเดิมๆทุกอย่างเดิมนะครับแห้งๆนะ แบตเตอรี่สวยแบตเตอรี่ไม่ใช่แบตเตอรี่ใหม่ไม่รู้นะครับ สีเดิมๆนะครับรถคันนี้ไม่เคยถูกทำสีมาเลย อ่ะท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับก็ต้องขอยุตินะครับการถ่ายทำไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ เดี๋ยวมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงมีอะไรอ่ามีอุปกรณ์เพิ่มเข้ามาก็จะอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมได้รับทราบนะครับราคานะครับ นะราคามาต่อรองกันได้นะครับมาต่อรองกันได้นะรับเองก็ลดกันได้นะครับ สวยๆนะครับรถคันนี้อ่ะโอเคท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ